สวัสดีครับทุกลูกคนในบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับ ผมมาสวัสดีกันนะครับ ประมาณจักบ่าย 2บ่าย 3พี่น้องนะครับ ช่วงนี้กะนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ฝนกะตกลงมานะครับ ฉ่ำเติบนะครับพี่น้องนี่ครับตรงนี้ จุดนี้นะครับก็คือ ไผ่บงหวานนะครับ หลังจากที่ผมถ่ายตอนทำประชาได้สับดอกพายางพี่น้องเขายางเลาะนะครับ แต่ว่านะครับ ที่พาพี่น้องเขาสับมื้อนี้แต่ก็สับบ่ทัน หมูยาวก็ยาวแล้วนะครับ ผมพี่น้องกำลังพูโวพี่เว่นะครับ นี่มื้อนี้ก็อาจจะตกมาอีกได้ฝนเนี่ยผมว่าคาดว่านะครับ กะที่ได้ น่าจะกระต้าหนึ่งอยู่พี่น้องนะครับ ผมว่านะ พี่น้องคอยติดตามเบิ่งนะครับ เป็นไผ่บงหวานนะครับ เอาขี้งัวขี้หยังใส่แห้งงามครับพี่น้อง นะครับคอยจะเบิ่งนะครับเด้อนะครับ เนี่ยครับตัวหน้าผมนะครับเดี๋ยวหมูใดมันยาวผมก็สิจงมันนะครับ ผม นี่จังสิ พอมันยาวแล้วผมก็สิจงมันไว้เนี่ยมือวานมือเดียวหนึ่งเด้อนี่ นี่จังสิครับ เอาบ่ได้แล้ว นะครับ กำลังแตกกันเตรียมนี่จังสิก็ได้อยู่นี่ นะครับ พี่น้อง ขี้งัวใส่นะครับ แต่ตัวจังสีบ่เอามันแล้วนะครับ จะหาเขาขุดเอาแนวอย่างมัน เห็นป่ะพี่น้อง ไม่นอนหน่อยๆเลย นี่ครับเป็นต้นแล้วนะครับว่าเที่ยวไว้นอใหญ่นะครับนี่ มันถือขี้งัวขี้ควายเฮานะครับ เดี๋ยว ยาวเติบนะครับ ยาวบ่ยาวพี่น้องเบิ่งเอา เห็นบ่ หน่องาม นะครับ ก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง หมู่ใดมันยาวแล้วเขาก็ นะครับ เอาไว้ มันเก็บบ่ทัน <laughs> เพื่อ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หน่อขาวเลยเด้ จะนะครับ หลายกระต่ายแล้วพี่น้อง ที่สับไปนะครับ นี่ก็ยาวก็ต้องเอาออกเพราะหลายต้นแล้ว หลายกระต่ายแล้ว นี่แหละถ้าเฮาซ่านะครับซ่าไปมือหนึ่งก็ยาวหลายเติบแล้ว นี่ แต่ว่าเฮาไปถ้ามันจังซี่ก็ต้มได้เด้อครับเด้อนี่ขาวๆจังซี่เฮาไปปาดออกหม่องแข็งเฮาบ่เอานะครับเอาแต่หม่องอ่อน ซ่าไปเพียงแค่บ่กี่มื้อนะครับ ก็ยาว เพีย มันหลายเพียพี่น้อง เบิ่งอันนี้ นี่ครับ ถ้าเฮาคุ้มได้ดีๆเนี่ย มันที่ออกสังล้างนะครับปีนี้นะครับผมคิดว่าผมจะเอาขี้ไก่ไปจัก200ถุงนะครับ บ่แม่นว่าสิใส่แต่เหงามันเด้ เพราะว่าไผ่มันไปไกลผมสิปู ผมสิหว่านไปทั่วเลยแต่ว่าหมู่คุ้มเหงาที่ผมก็สิคุ้มขี้ไก่แกบแม่พี่น้องนะครับที่อยู่เขาเจ้าเอามาขายใส่ ปุ๋ยหมอกปุ๋ยมันจังซี่ล่ะ คือผมสิหว่านเบิดเลย แต่ว่าหมู่ใส่คนผมก็สิใส่แต่ว่าหมู่หว่านผมก็สิหว่านเพราะว่าพวกไผ่พวกหากไผ่ มันซึมไกลนะครับมันเดินหากไกลนะครับ หลายเด้อพี่น้องเพีย คือ เนี่ยถ้าบ่ทันน่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ นี่พี่น้อง หน่อขาวๆเลยดิ พุ่นนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ปีนี้หน่อใหญ่ครับ เพราะว่าปีนี้เอาใจใส่มันจักหน่อยปีหน้าแฮ่งแต่สิหลายกว่าเก่า ก็มีอยู่ห้วย นับได้ดีนั่น50ขึ้นแล้วครับนี่อยู่นี่ ถ้านับดีๆนะ50ขึ้นนะครับพุ่นนะ คันบ่ทันเป็นจังซี่ล่ะครับ ก็นะครับติดตามได้พี่น้องเกษตรแบบ คือเฮาส่วนมากเน้นทายของเจ้าของนะครับในสวนเฮา ซุมหนึ่งกำลังพุ่น เก็บบักถั่วพุ่มทั้งบักแตงทั้งบักหยังเต็มอยู่พี่น้อง อยู่เทิงหัวไห้ทั้งผู้นะครับเพิ่นกำลังซอยกันเก็บบักถั่ว ต้นมันหลายแล้วนะครับนี่ผมมัดไว้นะครับถ้ามันล้มเพราะไผ่บงหวานมันสิมักล้มไปนั่นไปนี่ครับผมเอาไอ้นี่แหละปัวฟางไอ้ที่ว่า เดี๋ยวจะมามัดอีกอยู่เอาไอ้เสียกเฟียงนะครับ มามัด เนี่ย หน่อขาวจุกโผกเลยเด้อ นะพี่น้องมันที่ขาว เฮาสับแล้วเฮาก็ถมไว้จักหน่อยแต่มันขึ้นอีกหน้าฝนน่ะมันออกตลอดอยู่แล้วนะครับ เฮาสิสับทันบ่แค่นั้นล่ะ พี่ เฮ็ดเอเลียอยู่พี่น้อง เด้อ นับได้เลยนะครับได้เบิดเลยตึกนอได้1 2 3 4ก้อนนี้ได้7 นี่ สับลึกจักหน่อย ถ้าสับลึกมันก็จะได้เหง้างามๆ พุ้นนะ พี่น้อง แล้วก็ถมไว้คืนนะครับ บ่ให้มันแห้ง นี่พี่น้อง แค่บ่กี่กอเด้เนี่ย แม่นสับถืก มันโผล่ขึ้นมาเบิ่ง นะครับ ไผ่ ถ้าเฮาถมเป็นไดพี่น้อง มันบ่ได้น้อย คือจั่งซุมบ่ แต่ซุมใดมันบ่ถืกฝุ่นบ่ถืกถมมันนะ มันสิน้อยนะครับเด้อ เป็นฝุ่นมันยังมักคัก พี่น้องเบิ่งเอาโลด ถ้าถมบ่ถึงน่ะ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นบ่ มันอยากงามอยู่ แต่มันบ่งาม เพราะว่ามันฝุ่นบ่ถึงนะครับ เฮาต้องตักมาใส่นะครับ เฮาต้องกระจายให้มันถึงจั่งซี้ มันยาวเลยพี่น้อง จั่งซี้ มันใหญ่ จั่งซี้ มีแต่หน่องาม เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ถ้ามันถืกขี้งัวขี้ควายนะครับ ส่ำแขนเฮาพุ้นเด้เนี่ย บ่น้อยเด้พี่น้องนะ เฮานั่นแหละ เฮาก็ถมโคนมันไว้นะครับ ให้มันเกิดหน่อใหม่อีกนะครับ ฝุ่นเฮาหลายเฮาก็ใส่ตลอดนะครับ ใส่ในนี่ละ ป่าเฮานี่ละ หญ้าก็สิบ่ได้เกิดนะครับ นะครับ ก้อนนี้ก็ได้หลายอยู่ สองสามกอเต็มกระทะแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากแนวมันต้องสั่งล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ ส่วนมากมันบ่ได้ตอนดอก ส่วนมากมีแต่ได้ต้องจ่งต้นเอาแล้วก็นะครับ ทำเอา ก็ 100 กว่าบาท 200 ไปแล้วครับ ต่อต้น ที่ผมซื้อเขาเจ้ามานะครับ เบิ่งเพียงจักกอ สามกอ สี่กอ บางกอก็หลาย บางกอก็น้อยพี่น้อง เนี่ย โอ้โห ถ้าเฮาคุมหลายๆ มันก็ดีนะครับเด้อ เน้นฝุ่นนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง หลายคัก อันนี้ก็สามฤดูนะครับ หมู่ที่เขาเฮ็ดไผ่อิหยังก็อันหน่อที่ว่าเก็บไว้โดนๆนะ ไผ่หนึ่งบ่ โอ้ มื้อนี้เอาแฮงครับพี่น้อง ว่าเห็ดออกเต็มป่ายูคาแล้วบ่ ทันได้ย่างเบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ เอาแฮงคัก คือยังฝนสินำมาอีกแล้วมื้อนี้ ช่วงนี้ก็หว่านข้าวหว่านน้ำกันนะครับ ถ้าอันใดมันถมหน่อย มันสิขึ้นโคนแล้วก็เขียวบ่อวบ มันสิบ่เป็นหน่อขาวพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องปุ๋ยขี้งัว ขี้ควาย ขี้ไก่ได้เบิดแล้วครับพี่น้อง ว่าแต่ได้ถมโคนเขา เรียกโคนเขาแห้ง ถ้าโคนเขาแห้งจะเห็นบ่นี่ ผมว่าสิเอาหาซื้อขี้ไก่มาใส่ ซ้ำขี้งัวมันบ่ทัน เพราะงัวเพิ่งออกมานะครับ แต่ก็บ่แน่ดอกที่เอาของนะครับ ของพี่สาวมาใส่อีกเทื่อหนึ่ง หมู่ใดมันยาวแล้วเราก็ปล่อยไปนะครับผม เพีย ถ้าเราได้คุมมันน่ะ มันใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง ต้มกินกับตำบักหุ่งแฮงแซ่บคัก เพีย ใหญ่กว่าแขนผมพี่น้องนี่ เห็นบ่ มันใหญ่กว่าแขนผมพุ้นเด้นี่ ผมสูง 170 นะครับ หนัก 65 เบิ่งเอาโลด มันใหญ่กว่าเฮาพุ้นเด้ หมู่ใดมันก็หักออก ถ้ามันใหญ่จังซี่ ยาวจังซี่นะครับ ต้นใหญ่ต้นยาว ก็จงนะครับ นี่ ต้นนี้ใหญ่แล้ว จงไว้ต้นพันธุ์มันเลยนะครับ ต้นหลักมันล่ะ จงไว้ต้นหลักมันนะครับ มัดขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พยายามมัดขึ้น อย่าให้มันล้มนะครับ ผมก็มัดเอาละครับ มัดรวมๆกัน อันนี้ก็ขึ้นแล้วเนี่ย ก็ได้ ถ้ามันบ่ได้ถมมันสิเป็นคอลอแคแลน้อยๆครับ นะครับพี่น้อง มันถ้าเหงามันแห้งนั่นนะ มันก็สิบ่เป็นไอ้ เป็นน้อยเฮางามนะครับ คือพวกเนี่ยนี่ล่ะหมู่นี่ล่ะเขาสิแตกน้อยเฮาพวกไอ้ที่เฮาตัดแต่งกิ่งนั่นล่ะ มันสิแตกขึ้นมาให้เฮานะครับ อันนี้ก็ ถ้าต้นใดมันยาวเนี่ยเฮาก็เอาไว้ต้นก็ได้นี่จังต้นนี้มันน้อย เฮาก็เอาเป็นต้นหลักต้นนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เอาไปต้นหลักนะครับ ใบปีหน้าปีรุ่น ถ้าคนบ่มาลักเอาก่อน <laughs> ฝุ่นไหมสั่งหลังอยู่พี่น้อง นี่ก็ยาวแล้ว ถ้าบ่ทันมันจะเป็นจั่งซี้นะครับ ถ้ามันหลายเราควรเอาออกเลยนะครับ นี่ต้นนี้มันน้อยเราก็จงต้นหลักไว้อีก โอ้ เอาแฮงพี่น้อง ชมหน่องาม เนี่ยพี่น้อง เห็นปะ เห็นปะ เป็นไงพี่น้อง หน่อนี่อิ่มเลยนี่ กะนะครับ น่าสนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลายนะครับ สำหรับไผ่บงหวาน พุ่นไปข้างหลังโพวูเพเวอยู่พี่น้อง กะตานี่มันนี่พอป่ะนี่ อ่อนๆเนี่ยก็กินได้นะครับนี่ อ่อนๆ โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ประเทศนี้ฮ้อนคักแล้วนะครับ ก็หลายเติบอยู่นะครับ ก็น่าสนนะ ผู้ใดที่ปลูกกับพอปลูกนะครับ ไปกินไปขาย รุ่นนี้ผมมาขายโลละ 40-50 บาทนะครับ กะบ่พอกันพุ้นละ ที่ผมปลูกมานะครับ บ่พอกันนี่พี่น้อง คราวเดียวเบิดนะครับ แต่งหลังรถให้เลยนะครับ เนี่ย จังซี่ผมก็ไปแต่งหลังรถ เอาไปขายในบ้าน บ่พอกันดอก เสียดายยังว่าได้ปลูกหน่อยตัวนี้พี่น้อง 50 กว่าก้อน แต่ว่าถ้าเฮาได้บำรุงดีๆ เฮ็ดดีๆจักหน่อยกว่านี้นี่ ห่วย ออกหลายกว่านี้ครับ ไผ่บงหวาน มันก็บ่น้อยครับ มันก็สวยงามพุ้นแหละครับ แต่พี่น้องมาเห็น <laughs> มันมีหม่องให้เบิ่งนะครับ ศูนย์เรียนรู้ก็ดีนะครับที่นี่ มีงัว มีสระปลา มีไผ่บงหวาน ซางมน ไผ่กิมซุง ไผ่ข้าวหลาม มีเบิดนะครับ ไผ่สามฤดู มีหลายสายพันธุ์นะครับ ไผ่ผม ไผ่หยังอีกอะ ไผ่ธรรมชาติ ไผ่บ้านธรรมดาก็มีนะครับ ไผ่ภูเขาก็มีนะครับ มีให้เบิ่งหลายอย่างนะครับ นี่ก็เป็นป่าไผ่บงหวาน บวกกับไผ่สามฤดูห้าหกกอ แล้วก็สิมีไผ่กิมซุงเกาะแกมกอหนึ่ง แล้วก็ไผ่ไอ้ข้าวหลามนะครับ จะกอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากอนะครับ ไผ่ข้าวหลามกำลังขึ้นนะครับ ไผ่ข้าวหลามมันอาจจะสิใหญ่ยามใดบุพี่น้อง แต่ว่าก็ต้นงามต้นนั่นที่อยู่เด้นะครับ ข้างหลังอีกเยอะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมติดตามเก็บหน่อไม้แล้วพี่น้อง เริ่มหนักแล้วนะครับผม พี่น้องก็นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ สวนเกษตรนะครับ สไตล์ของเฮานะครับ สไตล์บ่าวทูนนะครับผม ก็มีหลากหลายนะครับ ช่วงนี้ก็บักม่วงนะครับ ตัวนี้กำลังเก็บออกบ่ม เฮ็ดไอ้กวนนะครับ สำหรับผู้ใดสิสนับสนุนสินค้าปลอดสารเคมีนะครับ ของพื้นบ้านนะครับ กะจั่งสั่ง เดี๋ยวผมรีวิวอีกเทื่อหนึ่งนะครับ บักม่วงกวนนะครับเด้อ แล้วก็กำลังเก็บพวกแก้วขมิ้นนะครับ ออกไปบ่ม เพื่อที่เฮ็ดบักม่วงกวนนะครับ เอาไว้กินฤดูที่มันบ่มีนะครับ พวกผักบงผักหวานมีเบิดล่ะพี่น้องอยู่ในสวนเฮา ผักซงผักติ้วกล้วยนะครับ กล้วยนี่เป็นพันๆกว่าต้นไม้นะครับ เป็นหมื่นๆต้นนะครับ อยู่ในนี่ หลากหลายชนิดนะครับ บ่อปลาก็อ้อมนาเลยนะครับ ก็ว่าง่ายนะครับ เป็นหม่องให้เฮามาเบิ่งได้เลยนะครับ ถ้าผู้ใดมักแนวนี้นะครับเด้อ เอาพี่น้องเนาะ ให้ผมเฮ็ดเวียกก่อน ฮ้อนแฮงแล้ว คือยังฝนสิตกนะครับ เฮ็ดเวียกก่อนบัดทีนี้ครับผม ฝากติดตามนะพี่น้องเด้อนะครับผม แชร์นำแน่ก็ดีครับ เพราะผมบ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอนะครับ เอาส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ